ผมว่ามันเริ่มเดือดแล้ว ดูน้ำมัน
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเบิ่งธรรมชาติกันนะครับผม เราไปดูวิธีการทำกระบอกไม้พงไม้ไผ่กันเลยดีกว่านะครับผม ทำอาหารด้วยกระบอกไม้ไผ่ครับ เจอกัน
ทุกคนคงเห็นคลิปต้นไปแล้วที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ตอนที่ไปตัดไผ่นี่ จะทำอาหารด้วยกระบอกไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันข้างนอกดีกว่า อันนี้ผมมาล้างไม้ไผ่ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยว่าเราจะทำอาหารอะไรกัน ไปดูกัน อันนี้ครับ แล้วก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวขอก่อกองไฟแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเตรียมตัวก่อนนะครับ นี่นะครับผม ได้เวลามาถึงขั้นตอนว่ามันเป๋นะครับ ว่ากล้องมันเป๋ น่าจะได้ปั๊บ นี่จอดมาละ เนี่ยครับผม เราก็จะใช้นี่แหละ ในการทำอาหาร ดัดแปลงนะครับผม ไม่ใช่ดัดแปลงนี้ แบบว่าผมไปดูโจโฉมา ก็เลยอยากลองทำบ้าง ตามเขาใช้ไม้ไผ่ทำอาหารกันนะครับ ก็อย่างแรกคือใส่นี่เลย พวกเครื่องเคียง นี่ ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูด ใบมะกรูด ใส่ประมาณ นี้พอนะครับ แล้วก็ใส่นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข่าไคร้นั่นแหละ ใส่ไป หอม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  นี่ไงผู้ร่วมอีกคนหนึ่ง นี่ครับแล้วเราก็ใส่น้ำมัน ประมาณนี้พอนะ ขอซ้อนด้วย นี่ครับผมแล้วเราก็เริ่มใส่หมูบดกันนะครับ หมูบดเข้าไป แล้วก็ใส่ ผงชูรสไปนิดหน่อย ประมาณนี้ละ กำลังดีเลย แล้วก็ใส่รสดี ไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับผม อันนี้เราจะทำต้มยำกันนะครับ แบบต้มยำแบบจืดนะครับผม นี่ ซุปก้อนขนอ นะครับ ก็ แบ่งได้เลยนะครับผมแบ่งสักนิดนึง เอามาใส่ ประมาณนี้ เฮ้ยใส่นิดนึงดีกว่า ให้ได้เต็ม รสชาติ ทุกคนยังเห็นผลที่มันออกมาไหม มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเราก็ใส่ตาม หมดทุกอย่างละ แต่กลัวมันเค็ม ใส่น้ำตาลหน่อยดีกว่า ใส่หมูนิดนึงนะครับทุกคน มา นี่นะครับแล้วก็ใช้ใบตองในการปิดนะครับผม ปิดนี้เลย ปิดไว้ นี่ ได้มาละ1อัน ที่ผมจะทำนะครับผมน่าจะทำประมาณ2อันนะครับแบบ โจโฉนะครับทุกคนเราดูกันใกล้ชิดกันดีกว่า เห็นไหมทุกคน ร้อน เราทำแบบนี้เลยเดือดๆเลย เสร็จละอันหนึ่ง นี่ผลงาน แบบโจโฉ ผมไปดูเนี่ยเขาเรียกว่าเซียนอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอเซียนหลังอ่ะ ที่มันเป็นช่องหนึ่งอ่ะ ช่องที่เขาเรียกว่า เฮ็ดเอียงน่าใช่มั้ง อันนี้คือผมทำครั้งแรกเลยทุกคน ใช่ไหมเนี่ยทำครั้งแรกเลย เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะรอดหรือเราจะร่วงกันนะครับ นี่ ขอตั้งกล้องไว้กัน ดูไปใกล้ชิด เป็นไงทุกคน ว้าว ก็ ผลที่ได้ก็ใช้ได้เลยนะครับผม ที่เหลือก็แค่รอมันสุกนะครับทุกคน ขอตัดคลิปเลยก่อนดีกว่าเพราะว่า ผมอาจจะมีแปล ภาษาให้ดูด้วยเพราะมันผมไม่ได้พูดหมดนะครับ ก็ไปดูเลย อันนี้ผมทำมาสักพักละ ผมว่ามันเริ่มเดือดแล้วดูดิดูน้ำมันฟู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 ซูมไปดู นะมันฟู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 เต็มละ อยากรู้แล้วว่ารสชาติจะเป็นไงนะครับ ก็ ต้องดูกันในคลิปนะครับผม โอ้ แจ๋ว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 ต้องรออีกสักพักหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวมาดูอีกรอบนะครับ เจอกันคนอยากรู้ว่าผมไหมว่ามันสุกยัง เดี๋ยวผมลองไปเปิดดูหน่อย นะครับก็เอาไปตองกัน ครับเดี๋ยว ใกล้ๆแล้วกันประมาณนี้โอเคนั่นน่าจะไม่ร้อนมาก แต่กล้องมันจะเบี้ยวๆนะครับทุกคน โอเค เนี่ยอันเนี้ย มันแตกด้วยกระบอก ทุกคนกระบอกมันแตกไป หามันจะนุ่มมาก ไปกินหอมอ่ะ ดู ทุกคนผมร้อนมาก อันนี้เขาเรียกว่า เซิร์ฟนะครับ ผมรู้อยู่แล้วมันยังกินไม่ได้ แต่กระบอกมันแตกไงผมก็เลยไม่มั่นใจว่า มันจะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ที่เราเลือกก็ที่เราไปต้มทำกินดีกว่านะครับ ก็เวลาว่าง เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปต้มดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวผมมาแป๊บ นี่ผมมาต้ม สักแป๊บหนึ่ง ขอผู้ก็เปลี่ยนไปเล่นตาปลาไปไม่ได้เลยว่ะเพราะว่าถ้าเล่นตาปลาเนี่ยมันจะกล้องไม่สวย ถ่ายเป็นปก มาคะแนนที่ถ่ายเป็นปก เริ่มค่อยมาเคลียร์นี่นะครับ นี่ทุกคน เดี๋ยวต้องถ่ายเป็นปกก่อน อีด โอเค นี่ทุกคน เราไป เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าผมไปทำอะไรมา ลองซิมกันนะ อุ้ย เฮ้ย อร่อยเนี่ย ทำไปบ้าไป แต่มันอาจจะไม่แซ่บเพราะว่ามันไม่ใช่ต้มยำ แต่ว่าอร่อย ใช้ได้ใช้ได้ ที่เหลือก็รอนะครับ รอนั้นเดี๋ยวละ อันนั้นผมว่าจะรอแบบว่าเต็มที่เลย เราไปเจอกันเลยดีกว่า ให้ไม่ให้เสียเวลาก็นะครับก็ผมก็กินหมดนะครับผม รสชาติก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ไม่ได้แย่มากนะครับ ที่เหลือก็รอแต่นั้นอย่างเดียวละ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่า มันจะเสร็จตอนไหนนะครับ ก็ขอไปตอนที่เสร็จเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องให้เสียเวลาด้วยนะครับผมก็ไปเจอกันเลย ผมรอนานแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆดีกว่า นะครับ โอ้ เสียงเท้าก่อน นี่ฟ้าก็เริ่มจะมืดละ <laughs> นี่มีตัวช่วยมีตัวช่วย เราไปดูกันใกล้ๆเลยดีกว่าครับ นี่ว้าวมันใกล้จะได้อย่างนี้ มันเริ่มมืดแล้วอะทุกคน เพราะว่ารออีกแป๊บนึงอะเดี๋ยวผมเอาขึ้นละเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะครับ ก็ ผมขอตั้งกล้องไว้ประมาณสัก3 นาที ประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ แล้วพอ3 นาทีเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นเลยเจอกัน Let's go แสงมันเริ่มไม่มีละเดี๋ยวผม มาเอาเลยดีกว่าเพราะว่ามันเริ่มจะมืดละครับ ก็ไปดูเลยนะครับวิธีเอาขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละเพราะว่ามันร้อน เดี๋ยวถือไม่ไหว เจอกัน ตา อุ้ย อยากให้ท่านผู้ชมดูมาก เอากล้องมาใกล้เลยดีกว่า นี่ทุกคน ดู มันจะสุกกว่าทุกคน นี่ เริ่มเทก่อนเทก่อน นี่ทุกคน นี่นะครับ ทุกคน นี่นะครับทุกคน สุกหรือเปล่านะครับเพราะไม่สุกกว่าไอ้ก้อนๆเนี่ย โอ้ยเจ๋วอะ อาจจะสุก เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า ก็ตัดไปทางนี้กันโอ้ ภาพไม่ค่อยชัดละ นี่ทุกคน ชิมกัน รสชาติก็ไม่จ้าๆอะไรขนาดนั้น ถามว่าสุกไหม มันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ทุกคน ก็มันยังไม่ค่อยสุกนะครับ แต่ถามว่ากินได้ไหมได้ อันเนี้ยชัดเจนเลยกิน รู้สึกว่า ก็ทำครั้งแรกนะครับ แบบว่า วันนี้ผมไปดู อันนี้ไง เซียนมา แล้วก็ให้เข้าไปถ่ายกับโจโฉ ก็คิดเมนูนี้มาได้ ก็เลยทำเลยนะครับผม ให้เขาทำกันด้วย ก็ความจริงมันต้องทำตั้งแต่ตะวันนั่นแหละครับ แต่ว่าผมมาเริ่มมาทำตอนเย็น ผมก็ช้าไปนิดหน่อยนะครับ ผลงานก็เท่าที่เห็นนะครับ ก็กินได้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าทุกคนชอบช่องแบบนี้ ชอบแนวแบบเนี้ย แล้วผมก็จะทำแบบโพสต์ในป่าให้เยอะๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ ไปละ ขอลาก่อนนะครับ กับเมนูของอ้าย ไปละ